จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเจ้าสาวจำเลยเป็นรายการต่อไปค่ะ
ส่วนพุทธศาสนาสุภาษิตวันนี้นะหิเว เลนะ เวลานี้เวรระงับด้วยเวรไม่มี
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้นะคะ ไปชมภาพความสวยงามของสวนดอกไม้เมืองหนาวแห่งแรกของจังหวัดตรัง เพื่อให้คนใต้ได้มาเช็คอิน โดยไม่ต้องไปไกลถึงภาคเหนือ ลากันไปด้วยภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ